สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้า Discord ของ Map Anime Vanguards นะครับ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นมากที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาเลยเนาะะตอนนี้ทางตัว เอ วี นะครับ หรือว่า Anime Vanguards ได้ทำการปล่อยในส่วนของ trailer นะครับ อัปเดตใหม่ที่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจนะครับสำหรับเรื่องของซงจินอู แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีระบบใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า trailer ของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะถ้าภาพมันแปลกๆ หรือว่าเสียงมันแปลกๆนี่ขออภัยนิดนึงนะครับ เพราะว่ากำลังตั้งค่าการอัดคลิปใหม่นิดนึงนะครับอ่ะอ่ะแล้วก็ตอนนี้เขาดาวอีกหนึ่งนาทีนะครับ เมื่อกี้ขออธิบายเพิ่มนิดนึงคือตั้งค่าคอมใหม่นิดหน่อยเพราะว่าลง Windows ใหม่นะครับ เสียงหรือว่าอันการตัดต่ออาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงขออภัยด้วยเนาะถ้าใครไม่ถูกใจนะครับอ่ะก็เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบ วิแล้วนะครับอ่ะใน patch ล่าสุดที่เขา sneak มานี่บอกเลยว่าเป็น patch ใหม่ที่ใหญ่มากๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมมันดูใหญ่ขนาดนี้นะครับอ่ะตอนแรกเนี่ยมันเป็น patch ล่าสุดนะครับก็คือ สี่จุดศูนย์ เนาะตอนนี้เป็น patch สี่จุดห้า ที่เป็นอัพ Solo Leveling Part สอง นะครับ เจ้าตัวซงยินอู ถ้าใครเคยดูอนิเมะหรือว่ามังฮวามา มันก็จะเป็นระบบที่ตัวซงยินอูเนี่ยได้ทำการ awake นะครับ ก็คือเอ่อไม่อยาก spoil เท่าไหร่โอ้ยโทษทีนะครับ เปิดเสียงผิด อ่ะไม่อยาก spoil แต่ว่าพูดไว้นิดนึงก็คือเจ้าตัวซงยินอูเนี่ยได้ทำการไปเอ่อ summon ตัวบางตัวมานะครับ ในอนิเมะที่ใกล้จะถึงนี้เนาะก็คือไอ เอ่อภาคเคลียร์มดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดมาช่วงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า patch ใหม่มีตัวอะไรบ้างนะครับอ่ะในอีกไม่กี่วิแล้วนะครับ แม่เห็น patch นี้แล้วอยากกลับมาเล่นเลยนะ เพราะว่าตัวอวยมานะครับ โอเคเออเสียง ไม่ไม่เปิด ไม่เปิดแล้วกันนะครับขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เนาะอันนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับอ่ะนี่ อ่าเอออ่ะขยายจอให้นะครับ จะได้ดูกันง่ายๆเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นด่านที่เรารู้กันเลยนะครับ ก็คือด่านที่เพิ่งมา patch แรกก็มีนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อตอนที่ตัวทรงน่าจะกลับมาใน dungeon double dungeon เออเขาน่าจะเรียกว่า double dungeon นะ แม่เสียดายเราเปิดเสียงไม่ได้นะ แอบลุ้นนะครับว่ามันจะมีอะไรดูดีมากขึ้นเนาะเอออันนี้น่าจะเป็นระบบ อี โอ ขั้นสองของตัวละครเลยนะครับ ไม่น่าต้องหาตัวละครใหม่เหมือนอีกแบบหนึ่งนะครับเออ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซงยินอูเผื่อใครไม่รู้นะครับซงยินอูตัวนี้เป็นร่างที่ผ่านจาก double dungeon มาอีกหนึ่งรอบแล้ว น่าจะอย่างนั้นนะครับ อันนี้จากที่เดานะ เพราะว่า เอ่ออีกริดเนี่ยกลายเป็นสีม่วงโดยที่ไม่ต้องไปใช้นี่แล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแปลว่าเจ้าตัวซงยินอูในภาคที่จะเข้ามาก็คือตอนที่ได้หัวใจเอ่อ Dark Heart มาแล้วนะครับ Black Heart หรือ Dark Heart เนี่ยจำไม่ได้น่าจะ Black Heart นะครับ ตัวนี้ใครดูในมังฮวาก็จะรู้เนาะส่วนอนิเมะยังไม่ถึงอ่ะขอโทษที่ spoil ด้วยนะครับ แต่ว่า รอยาวนะครับ เรื่องนี้รอยาวเลยนะใครจะไปถึงตรงนั้น โอเคนี่เลย โอ้โคตรเท่นะครับ โมเดลน่าจะโมเดลเดิมแล้วก็ตัวยูน่าจะตัวเดิมนะครับแล้วก็เป็นด่านใหม่เนาะนี่มีหลายทางเลยนะ นี่นะครับโอเคแปลว่าน่าจะเป็นอาจจะใช้สองตัวในการ อีโว นะครับก็คือใช้ทั้งซองใช้ทั้งกิจเอามารวมร่างกัน หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับอาจจะมีระบบฟิวชั่นเหมือนกับตัว Anime Adventure ก็ได้ ภาพนี้น่าจะสวยมากนะครับแต่เอฟเฟกต์มัน เหมือน เอ ดี เลยนี่ summon เบรุด้วยนะครับเห็นไหมข้างหน้าเป็นเบรุเนาะเบรุจากเกาะเกาะมดนะครับอ่ะมี summon ด้วยมีชเวด้วยนะครับ นี่อาวุธของมวลมนุษยชาติอ่ะเหมือนจะเป็นไลวีกับเซอร์เคิลนะอันนี้ จากที่เดานะครับ โอเคนี่เลยอันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะนู่นข้างตรงนู้นมีด้วยนะครับมีทางออกมดด้วยเนาะนี่ถ้าเราเห็นกัน เอ๊ะน่าสนใจนะอันนี้ อาจจะเป็นรังที่เราต้องไปตีก็ได้นะครับ เอ๊ะทำไมมันใหญ่ใหญ่อาจจะเป็น raid ใหม่นะเพราะว่ามันเป็น patch ย่อยนะครับแล้วก็เร็วเอ่อหอจรีด้วยใครที่เล่นโวไลไว้ยังเล่นไม่ถึงไหนก็ลองไปเล่นดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างเนาะส่วนตัวน่าจะกลับมาเล่นแค่อัปเดตเฉยๆนะครับคงไม่ได้มาเล่นจริงจังขนาดนั้นเนาะ อ่ะ จบเหมือนจะจบแล้วหรือเปล่า โอเคยังไม่จบนะครับ แม่นึกว่าจบแล้ว อันนี้เป็นด่านดราก้อนบอลหรือเปล่า ฟีฟีเรนเหรอ อ่ะโอเคนะครับแบบแบบนี้ชัดแน่นอนนะครับฟรีเลนกำลังมานะคุณยายนะฮะคุณยายฟรีเลนเนาะ เปิดกล่องเรียบร้อยนะครับ spoil มาอย่างนี้ เอ๊ะ อ๋อตกใจนึกว่าเป็นตัว summon ในที่สุดก็เพิ่มฟรีเลนเข้ามานั่นเองเนาะนี่เลยนะครับโอ้โหฟูลเอวีปะเนี่ย ดูจากทรงแล้ว เอ๊ะทำไมโมเดล โมเดลเราอาจจะขัดตานิดนึงแต่ก็ช่างมันนะครับเหมือนจะ summon กล่องกับ summon ตัวเองไปเดินได้ด้วยเหรออันนี้ไม่แน่ใจอันนี้น่าจะเป็น mechanic ใหม่หรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้เนาะก็คืออัปเดต สัปดาห์นี้นะครับจากที่เดาก็น่าจะเป็นช่วงเช้าวันจันทร์หน้าบ้านเรานะครับส่วนบ้านเขาน่าจะเป็นช่วงเที่ยงวันอาทิตย์ หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นนะครับไม่ก็ทุ่มหนึ่งทุ่มวันอาทิตย์เนาะเออสี่โมงเย็นของบ้านเขาเนาะแต่บ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นเช้าวันจันทร์เนาะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับแต่เขาบอกว่าอัปเดตสัปดาห์นี้แน่นอนอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Anime Vanguards ที่ spoil เป็นคลิปออกมาเนาะเป็น trailer มาแล้วนะครับ ใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันแอป UgPhone ช่วยคุณได้เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมาแถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นหรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละสองบาทถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบบาทกันด้วยนะครับแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้ทางตัว map Anime Adventure ก็เรียกว่าทรงตัวแล้วเนาะส่วน Anime Vanguards ก็ทำออกมาได้ดีจนดึงคนเล่นมาได้ระดับหนึ่งเนาะ อ่านี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น sneak ที่เขาปล่อยออกมาก็จะมีเป็นอีกริดที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่ซงจินอูที่เอ่อเอาวิอีกรอบนึงนะเออได้น่าจะได้ Black Heart มานะครับเอ้ย Black Heart หรือ Dark Heart ไม่รู้อันนี้ถ้าหลุด spoil ใครขออภัยด้วยนะครับกราบขอประทานอภัยจริงๆเนาะ อ่ะนี่เลยนะครับอ่ะนี่เป็นทรงร่างอ่าที่รู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของ system เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จะเป็น spoil ไปมากกว่านี้เนาะ โอเคนี่เลยนะครับเป็นทรงยูร่าง awake อย่างที่เราเห็นไปใน trailer เลยนั่นเอง อ่าอันนี้ก็เป็นคลิปอ่าอันนี้ในคลิปหมดเลยน่าจะในคลิปหมดแล้วนะแล้วก็จะมีเป็นนี่นะครับเขาปล่อยมาแล้วเขา spoil มาแล้วเป็น raid จากเกาะเจจูนะครับก็น่าจะเจจูนะนี่เลยนะครับ เห็นไหมเราก็จะเห็นว่ามีอีกิเจเนอรัลนะครับโซยูนูซิสเต็มแล้วก็เป็นเบรูแอนคิงนั่นเองเนาะแล้วก็มี raid ใหม่อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่านี่เลยโอเคแล้วก็มีเอ่ออันนี้มังกรไม่น่าใช่ไคเซลนะครับหรือว่าเป็นไคเซลก็ไม่รู้นะครับไคเซลหรือไคเซลนะครับ อ่ะอันนี้อนิเมะโผล่มาแล้วน่าจะพูดถึงได้ถ้าเป็นมังกรนี่น่าจะไปช่วงที่พระเอกมันเคลียร์เอ่อหอแล้วด้วยนะเออผ่านทางน่าจะมีอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกหนึ่งทีนะครับอาจจะเป็นที่ขี่ก็ได้นะจากที่ดูเพราะว่ามีคนอยู่ข้างหลังนี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ map anime Vanguards นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะ เอ่อฟัดฟัดเหวี่ยงกับเจ้าตัว Anime Adventure ได้หรือเปล่าแต่ส่วนตัวคิดว่าเขาทำออกมาได้ดีแล้วนั่นเองเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะใครชอบแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปเนาะอันนี้อย่าให้มันดราม่ากันเลยนะครับอย่าเอามาเหยียดกันเนาะไอ้แบบนี้แบบนั้นนะครับแล้วก็ตัว dev ก็ยังปากแซบเหมือนเดิมจากที่ดูนะครับเออนี่ก็ยังมีเซลล์กันบ้างนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันนะว่าเขาจะลงรอยกันเมื่อไหร่แต่จริงๆแล้วส่วนตัวคิดว่ามันไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าแค่แซวกันเล่นๆเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ trailer หรือว่าสปอยอัปเดตจาก map Anime Vanguards เนาะก็ถือว่าน่าสนใจใช้ได้เลยแล้วก็เป็น patch ที่ส่วนตัวอวยด้วยนะครับสำหรับซงจูนูกับอีกิตเนาะแหมเบียวเลยนะครับต่อเราจะไปเหลาคางให้แหลมด้วยกันเนาะ สำหรับนี้นะคุณผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้าคลิปนี้แปลกๆหรือว่าเสียงแปลกๆนิดนึงนี่ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราทำการลงวิดีโอใหม่นั่นเองอาจจะดูมีเพี้ยนๆเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ